มาหาแม่มามากินข้าวกินข้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูกไหนไหนดูสิดูสิโอ๊ยใครกระโดดใส่แม่เนี่ยโย่งเหรอสวัสดีลูกสวัสดีลูกกินข้าวลูกกินข้าวลูก กินข้าวเลยอ่ะแม่แดงอ่ะอ่ะแม่แดงอ่ะพี่วัวอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกินข้าวกินข้าวลูก อ่ะกินข้าวลูก กินข้าวลูก โยงกินข้าวอ่ะ กินน้ำตาลกินข้าวลูกสามสีกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะ อ่ะกินข้าวกินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวก่อนดาวกินข้าวลูกน้ำตาลกินข้าวลูกสามสีกินข้าวเอ้ยเก่งจังเลยกินข้าวจิกินข้าวจิ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยเออเออ เออกินซะ กินซะลูกเออ กินซะ เออ กินซะลูกกินซะกินซะกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก แล้วลูกกินซะแม่แดงกินนะลูก กินลูกตัวเล็กไปกินดิน้ำตาลไปกินข้าวไปลูกป่ะ กินข้าวลูกกินข้าว ขนมสามสี ตัวเล็กอ่ะแม่แดง อ่ะพี่วัว เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะลูก อ่ะดาว โอ้ยอันเดียวสิลูกอันเดียวสิลูก อ่ะโยง พี่น้ำตาลค่ะ แม่แดงเดี๋ยวรอเดี๋ยว อ่ะแม่แดง สามสี หายไวๆนะลูก ตัวเล็ก โยง รอเดี๋ยว พี่วัว อ่าอ่าดาวก่อน อ่ะพี่วัว พี่น้ำตาลจ่าฝูงลูก <laughs> แม่แดงรอเดี๋ยวนะคะแม่แดงรอเดี๋ยว อ่ะแม่แดงไปไหนล่ะ อ่ะแม่แดงอ่ะ อ่ะอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะโยงอ่ะ พี่วัวคะ อ่ะ ดาวเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะแม่เอาให้ลูก ฝนตกไปหลบฝนนะแม่เอาอาหารหลบให้แล้วลูก อ่ะ แม่แดงเอาไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แดงเอาปะอ่ะแม่ให้ แม่แดงเขิน อ่ะลูกอ่ะลูกรักของแม่เดี๋ยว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 ดูหงายท้อง ดูหงายท้องสิ หงายท้องลูกรักนี่ลูกรักเดี๋ยวฝนตกไปหลบฝนนะแม่เอาอาหารเอาน้ำมันนมไปหลบให้แล้วนะ อืมอืม อ่ะกินลูก นี่ของลูก ของลูก ขนมให้แล้วนะน้ำอยู่นี่เนี่ยเนี่ยกินซะลูก กินซะ กินเลยลูกแม่แดงกินอ่ะอันนี้ของสามสี นี่แม่แดง นี่โย่ง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้พี่วัวค่ะ อันนี้ดาวค่ะ อันนี้พี่น้ำตาลครับ เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะครับ แม่เหนื่อยแล้ว แม่ไปแปดริ้วมาเพิ่งกลับมาเนี่ยกี่โมงแล้วแม่ดูสิ สามทุ่มแล้ว อาหารแม่หลบไปข้างในให้กับขนมนะไปกินนะลูก รู้ป่ะ หายไวนะลูก หายไวนะครับ เมื่อกี้แม่ป้อนแคลเซียมให้ไม่เต็มเม็ดเลยที่เหลืออยู่ในนม หายเนี่ยดูแลสามสีดีๆนะลูกนะ แม่ไปแล้วลูกไปกินข้าวข้างในนะ คนมาขอขนม ดูมา ส่งแม่ถึงรถเลยอ่ะไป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 หายไวลูกไป หายไวนะ หายไวนะลูกไปไปเดี๋ยวแม่กลับแล้วลูก